สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับบัวนะคะ จากช่อง Bua Patiwarat ค่ะ คลิปนี้นะคะบัวก็มาพร้อมกับลิซ่าเพื่อนรักของบัวนะคะ บัวกับลิซ่าจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปทัวร์สต๊อกโฮมค่ะ เมืองหลวงของประเทศสวีเดนนะคะ ซึ่งเป็น อี พี แรกนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้บัวก็อยู่กับลิซ่า วันนี้ลิซ่าจะพาเราทัวร์สต๊อกโฮม
So we are going to have a walk in the city uh, because we have a long time to be in the center of the city.
อ๋อ
So we go for a little bit uh, shop window
อ่า
uh, uh, looking. Mm-hmm.
And what name of street here?
Hmm?
What the name of the this way?
This street?
เอ่อ
Uh, I don't know.
และคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่บัวได้นัดพบกับลิซ่าที่เมืองสต๊อกโฮมนะคะ ก็ประมาณเดือนสิงหาคมค่ะ ครั้งนี้บัวก็มาทำคลิปต่อเนื่องนะคะ เพราะว่ารับปากเพื่อนๆไว้ว่าจะพาเพื่อนๆไปทัวร์สต๊อกโฮมนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันที่ถนนนี้เลยค่ะ Drottningsgatan นะคะ ชื่อของถนนเป็นภาษาสวีเดนค่ะ Drottning ก็แปลว่าราชินี gatan ก็แปลว่าถนน รวมๆกันแล้วก็แปลว่าถนนของพระราชินีนั่นเองค่ะ ถนน Drottningsgatan นะคะ ก็มีความยาวถึง หนึ่งกิโลเมตรครึ่งค่ะทุกคน เป็นถนนคนเดินเส้นสำคัญของชาวสต๊อกโฮม โดยเฉพาะนักช้อปปิ้งทั้งหลายนะคะ เพราะว่าสองข้างทางของถนน Drottningsgatan นะคะ ก็จะเป็นร้านค้าช้อปปิ้งแฟชั่นต่างๆนะคะ
See these uh, traffic lights?
อ๋อ
They are people
อ๋อ
handing hands together. It's for love. It's for love uh, between men and women.
อ๋อ อ๋อ
And
และลิซ่ากำลังอธิบายสัญญาณไฟจราจรนะคะเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นก็คือว่าจะมีลักษณะนะคะ รูปคนอยู่ข้างในสัญญาณไฟจราจรนะคะ เป็นสองคนนะคะ ก็คือลิซ่ากำลังจะบอกว่าอยู่ช่วงเทศกาลไพรด์ของเมืองสต๊อกโฮมนะคะ เป็นการที่มีความหลากหลายทางเพศค่ะทุกคน ก็คือชายรักชาย หญิงรักหญิง ชายหญิงรักชาย หรือว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ได้นะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ของการให้อิสระเสรีภาพทางเรื่องเพศนั่นเองค่ะ
I was right. This is Drottninggatan,
โอเค
the road of the of the Queen,
อ๋อ
Queen's Road.
Nice.
บัวกับลิซ่ากำลังเพลิดเพลินชมสินค้าอยู่ที่ถนน Drottningsgatan อยู่นะคะตอนนี้ และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะคะก็คือขอทานของเมืองสต๊อกโฮมค่ะ ที่เป็นพี่ผู้หญิงใส่ชุดสีเหลืองนี้นะคะ ซึ่งขอทานในเมืองสต๊อกโฮมก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนที่ยังไม่ได้ชมคลิปนะคะ ยี่สิบ เรื่องน่ารู้ของชาว Sweden ที่บัวทำไว้แล้ว ก็สามารถไปย้อนชมได้นะคะ เพราะว่าบัวได้พูดถึงเรื่องขอทานของเมืองสต๊อกโฮมไว้ด้วยค่ะ และที่ขาดไม่ได้นะคะของถนน Drottningsgatan หรือว่าร้านค้าช้อปปิ้งทั่วไปของชาว Sweden ก็คือร้านขายลูกอมค่ะ เพราะว่าชาว Sweden นิยมทานลูกอมทุกเพศทุกวัย และก็ทุกเทศกาลด้วยค่ะ และยิ่งตอนนี้ใกล้เข้ามาเป็นเทศกาลฮาโลวีน ทุกคนก็มาซื้อลูกอมนะคะ ไว้แจกเด็กๆที่มาเคาะประตูบ้านนั่นเองค่ะ และร้านต่อมานะคะที่ขาดไม่ได้เลยช่วงนี้ก็คือร้านขายเครื่องแต่งตัวนะคะ เข้ากับเทศกาลต่างๆ และช่วงนี้ก็คือฮาโลวีนค่ะทุกคน เดี๋ยวบัวจะพาเพื่อนๆไปดูนะคะว่าร้านนี้เขาจะมีอะไรสลับเป็นสีสันวันฮาโลวีนบ้างค่ะ และภายในร้านนะคะก็มีสินค้าหลายอย่างนะคะให้เราเลือกนะคะ อย่างเช่นเพื่อนๆจะเห็นธงที่มีหลายๆสีนะคะ ก็เป็นธงประจำเทศกาลงานไพรนั่นเองค่ะ และก็ที่ลิซ่ากำลังถืออยู่นะคะ ก็เป็นฟักทองค่ะสำหรับงานฮาโลวีนนะคะ ซึ่งร้านนี้ก็เป็นที่นิยมมากนะคะสำหรับวัยรุ่นนะคะ เข้ามาซื้อสินค้าไปตกแต่งบ้าน แล้วก็รวมทั้งแต่งกายให้เข้ากับเทศกาลต่างๆนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือข้อดีของถนน Drottningsgatan นะคะ เป็นถนนคนเดินช้อปปิ้งซ้ายขวานะคะ มีทุกร้านค้าเข้าออกสะดวกสบายค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทุกเพศทุกวัยทุกครอบครัวนะคะ สามารถพาลูกๆ หรือว่าปู่ย่าตายายเดินช้อปปิ้งได้สะดวกสบาย เพราะว่าถนนเส้นนี้นะคะ ไว้สำหรับเดินไม่มีรถยนต์วิ่งค่ะ จะมีเฉพาะจักรยานและก็สกูตเตอร์นะคะ ที่จอดไว้ตามจุดต่างๆ ไว้บริการประชาชนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวบัวกับลิซ่าจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมตลาดสดใจกลางเมืองสต๊อกโฮมค่ะทุกคน ที่อยู่ใกล้ๆกับถนน Drottningsgatan นั่นเองนะคะ ชื่อว่าตลาดสดเฮอร์เทอเรียดนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ก็เป็นร้านขายดอกไม้สด ซึ่งมีดอกไม้สวยๆ นานาชนิดสีสันมากมายเลยค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาดอกไม้ที่บัวชอบที่สุดนะคะ ดอกกุหลาบสีชมพูหวานแหววแบบนี้ค่ะ และก็เดี๋ยวเราไปดูว่าดอกไม้ที่เป็นดอกไม้โปรดของลิซ่าคือดอกอะไรนะคะ นี่เลยค่ะ คือดอกไม้ที่ลิซ่าชอบที่สุดนะคะ ลิซ่าบอกว่าเพราะเป็นดอกไม้ที่หายากนะคะ ไม่ค่อยมีใครรู้จักนั่นเองค่ะ นอกจากดอกไม้สดนะคะ ที่มีสีสันสวยงามแล้วนะคะ ตลาดสดเฮอร์เทอเรียดนี้นะคะ ก็ยังมีร้านขายเห็ดชนิดต่างๆนะคะ รวมทั้งผลไม้ต่างๆของชาว Sweden ด้วยค่ะ
I know that you know I saw it. Your words like little knives. Part of me thought you would have fought it. Can't say that I was surprised. Oh, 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 oh. Mm. I'm so done with you. Yeah, I'm so done with you. And I thought you changed, but you go back to the same old ways. Yeah, I'm so done with you.
และนี่ก็คือสกูตเตอร์นะคะที่เราใช้งานในเมืองสต๊อกโฮมกันค่ะ เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่สะดวกสบายสำหรับนักเดินทางนะคะ ในระยะสั้นๆค่ะ มีราคาที่ประหยัดและก็สะดวกสบายในการใช้ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปจากสมาร์ทโฟนนะคะ แล้วก็สแกนบาร์โค้ดแล้วก็สามารถขับขี่ได้เลยนะคะ ตามเลนของรถจักรยานค่ะ และก็สามารถจอดได้หลังจากที่เราไม่ใช้งานได้นะคะ ตามสถานที่ต่างๆได้เลยค่ะ และนี่ก็คือสถานที่สำคัญที่บัวอยากนำเสนอใน อี พี นี้นะคะ ชื่อว่า Sergels Torg ค่ะ เป็นสถานที่สำคัญใจกลางเมืองสต๊อกโฮม เป็นจุดศูนย์กลางค่ะ เป็นแหล่งรวมแฟชั่น และก็เป็นที่ชุมนุมนะคะ โดยเฉพาะวัยรุ่นต่างๆนะคะ ก็มารวมตัวกันที่นี่ค่ะ เอกลักษณ์สำคัญของเขาก็คือจะมีสองชั้นนะคะ ชั้นบนก็เป็นที่สัญจรธรรมดาปกติแล้วก็รถวิ่งนะคะ รถบัสรถไฟว่าไปค่ะ ส่วนด้านล่างนี้นะคะ ก็เป็นทางเดินเป็นแหล่งช้อปปิ้งชั้นล่างค่ะ เหมาะสำหรับเดินช้อปปิ้งหน้าหนาวนะคะ ที่มีหิมะหนาด้านบนค่ะ ก็จะมีร้านค้าด้านล่างเหมือนชั้นบนเลยนะคะ และก็มีรถไฟใต้ดินสะดวกสบายนะคะ ซึ่งก็เป็นจุดศูนย์กลางทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือการคมนาคมรถไฟรถบัสนะคะ มารวมกันตรงนี้ค่ะ และจุดเด่นของเซกันทอยนี้นะคะ ก็คือมีลานตรงนี้ค่ะ ไว้จัดกิจกรรมหรือว่าโชว์นิทรรศการต่างๆนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็คือเก้าอี้สาธารณะที่เป็นไอเดียของคน Sweden นะคะ ในการนำเสนอผลงานที่ตัวเองออกแบบมานะคะ โดยเก้าอี้นี้นะคะ นั่งไม่มีล้มนะคะ จะหมุนไปรอบตัว รวมทั้งที่นั่งสีแดงนี้นะคะ ที่ทำจากไม้นะคะ ก็เป็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคน Sweden เพื่อให้ทุกคนนั่งนะคะ อยู่ตรงกลางนี้เป็นไอเดียที่แสดงออกถึงอิสระเสรีภาพ และก็การพักผ่อน
I'm staying in bed thinking back on us and everything that went wrong. Never said goodbye, think I broke your trust. Should've known this all along. Don't wanna be the one that you're trying to avoid. I'm feeling so confused, why did I act so annoyed? Cause I don't wanna be strangers, baby. The next time when we meet, and oh, it dawned on me. Yeah, yes it did. Not letting you go, 'cause what we had was golden, you gotta know. I was standing on the border, the walls around me kept me safe. I couldn't see that I was shutting you out. I was stuck up and proud, but I'm waking up now. Want you to know that I need you. I'm waking up now. You gotta know that I need you, yeah. Waking up now.